ครับสิ่งที่ประทับใจวันนี้คือ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมแล้วก็ได้เพื่อนนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องการทำงานเป็นทีมนะครับ ครับต้องขอขอบคุณผู้นำนะครับที่จัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ ถ้ามีอีกก็จะมาอีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่แนะนำมานะครับ คุณกุลพัฒน์ครับ พี่ฟ้าครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเขาพูดไปหมดแล้วอะ
เอาเอาเอาที่เราประทับใจอ่ะนะคะ ตัวเราประทับใจค่ะ
ชื่อปิยรัตน์นะคะ
ค่ะ
อ่าสุริยะแล้วขอบคุณคุณทอมมี่นะคะ ที่อุตส่าห์แนะนำมาขอบคุณคุณเก่งด้วยนะคะ ที่แบบว่าคอยแบบว่าแต่ไปไป แต่พอมาถึงจริงๆจากคนที่มีเพื่อนเหมือนจะเยอะนะ แต่มีก็น้อย มาเจอวันนี้รู้สึกมีความสุขมาก แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกับทุกคนเลยได้รู้จักกับหลายๆคน
ค่ะ
รู้สึกว่ามีความสุขจริงๆจากใจเลยนะ มีความสุขมากๆเลย ทั้งที่ที่แบบเราอยู่ในที่ทำงานที่แบบมีแบบแคบมาก แคบมากแค่ไม่กี่คนอะอยู่ในออฟฟิศที่ไม่เอ่อไม่กี่คนแต่พอมารู้จักหลายๆคนเนี้ย รู้สึกว่าชีวิตนี้แล้วก็โลกนี้ยังมีอีกหลายคนที่น่ารู้เรียนรู้ด้วยนะ ที่น่าที่จะทำงานด้วยหรือว่าน่าที่จะไปด้วยมีความสุขมากเลย
อืม ค่ะ
ได้มีความสุขมาก
แล้ว
ขอบคุณทุกคน
จากความคิดแรกจากความคิดแรกเมื่อช่วงเช้าที่บอกว่าไม่คิดจะมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้เป็นไงคะ
รู้สึกว่าพอถึงช่วงเย็นแล้วอยากจะอยู่ต่อ
อยากอยู่ต่อ
ใช่
นะคะอยากจะมาอีกไหมคะ
คิดว่ามา
เดือนหน้าเมื่อไหร่ดีคะจำได้ไหม
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ้าวยี่สิบเจ็ดกุมภาเธอมาแน่นอนนะคะค่ะแล้วอย่ามาคนเดียวนะคะอืม
ยังไม่รู้ว่าจะชวนใครได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนบ้าเหมือนตัวเองคือ
ไม่เป็นไรชวนด้วยกัน
<laughs> ยังยังเพื่อนที่ร่วมงานค่อนข้างจะไม่ค่อยบ้าเท่าไหร่นี่เป็นคนบ้า
แสดงว่าคนที่มาที่นี่บ้างั้นเลยนะ
ใช่
อ่าค่ะนะคะก็
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะตัวแทนศูนย์นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะค่ะเชิญค่ะนะคะค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ